สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมมีหวยฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยพิเศษครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่น หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษ จับคู่เด่น สาม ตัว สอง ตัวบน เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผล การออกสลากหวยฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ห้าสี่แปดสาม เลขท้ายสามตัวบนออก สี่แปดสาม เลขท้ายสองตัวบน แปดสาม เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์เก้า นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับ สรุปเลขเด่นที่ผมสรุปไปนะครับ ในตำแหน่งเลขชุดบนไม่เดินตามสูตรนะครับ หวยฮานอยพิเศษนี้ย้อนกลับไปออกตัวเดิมครับ เพราะ แปดสาม ออกมาสองงวดผ่านไปแล้วครับ สองงวดผ่านไปไม่เดินตามสูตรนะครับ ส่วนในเลขท้ายสองตัวล่างครับ ซึ่งออก ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เก้า ผมเน้นไปที่ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ ครับ เน้นเลขวิ่งไปที่เลขเก้าครับ เน้นเลขวิ่งไปที่เลขเก้า เข้าเก้า เลขวิ่งตัวล่างครับ ส่วนในชุด หลักสิบนะครับ หลักสิบที่ผมเน้นไปนะครับ เน้นไป ไม่มาตามหลักนะครับ หลักสิบเข้ามาศูนย์ครับ แต่ถ้าจับคู่นะครับ ถ้าจับคู่ เลขเก้าครับ จะได้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ตามสูตรนะครับ นี่คือ งวดวันที่เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าในงวดนี้ในชุดบนไม่เดินตามสูตรครับ การคำนวณหวยฮานอยพิเศษนี้ก็ค่อนข้างที่จะคำนวณลำบากนะครับ เพราะว่าการออกสลาก ก็จะเป็นเลขที่ซ้ำตัวเดิมอยู่บ่อยครับ ที่ซ้ำงวดบ่อยนะครับ ย้อนหลังนะครับ เป็นงวด ตามหลังมานะครับ นี่คือตัวเลขที่ ออกบ่อยๆเลยครับ เลขแปดสามนี่ออกมา งวดถัดไปนะครับ ถัดไปงวดหนึ่งที่ย้อนหลังไปก็ออกมาเลยครับ สามแปดสาม ครับ ในตำแหน่งเลข สลากหวยฮานอยพิเศษนะครับสามแปดสามครับส่วนเลขศูนย์นี่มาบ่อยนะครับ เลขศูนย์มาบ่อยนะครับเลขศูนย์เดินบ่อยครับ เลขศูนย์นี่ก็เข้าบ่อยครับถัดไปก็ศูนย์เจ็ดนะครับถัดไปศูนย์เจ็ดนะครับแต่ผมเน้นไปที่สี่เก้าไม่มาสี่นะครับหลักสิบสี่ไม่มาครับเพราะว่าตัวเลขสูตรนี้ค่อนข้างที่จะคำนวณยากนะครับการคำนวณสูตรหวยฮานอยพิเศษครับ เพราะการออกสลากจะเป็นตัวเลขซ้ำกันบ่อยครับ มาดูสูตรคำนวณที่ผมได้สรุปเลขเด่นในงวดประจำวันที่แปดกันเลยนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับหลักร้อยครับจากการคำนวณสูตรเลขเด่นครับผมได้นำหลักร้อยของหวยฮานอยพิเศษนะครับซึ่งออกสี่แปดสามครับเลขท้ายสามโดนสี่แปดสามหลักร้อยคือเลขสี่หลักสิบเลขแปดหลักหน่วยคือเลขสามครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขสูตรจาก ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณครับสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด หลักสิบครับคือเลขแปดครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์และหลักหน่วยครับได้นำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์เช่นเดียวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับ นี่คือเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหวยฮานอยในงวดวันที่แปดสิงหาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับจะได้สี่ สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ครับห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ห้า สี่ ห้า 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 เก้า ห้า ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับในสิบหกชุดนี้เป็นเลขชุด สองตัวบนชุดตรงๆนะครับที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่สรุปตัดให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ ในตำแหน่งหลักสิบนะครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ผมเน้นไปที่ เลขเก้าครับเน้นไปที่เลขเก้าเน้นไปที่เลขศูนย์นะครับดึงเลขเก้ากับเลขศูนย์วาง ตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยครับ ในหลักหน่วยครับในตำแหน่งหลักหน่วย สี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์เช่นนะครับผมเน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขเก้าครับ เน้นเลขห้ากับเลขเก้าวางหลักหน่วยครับผมจะผมจะนำหลักสิบสองตัวครับเก้ากับศูนย์จับคู่หลักหน่วยสองตัว ห้ากับเก้าครับห้ากับเก้าจะได้ชุดเด่น สองตัวบนนะครับจากสิบหกชุดก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดนะครับชุดเด่นสองตัวบนครับก็มีเก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าครับเก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆนะครับนี่คือชุดสองตัวบนนะครับชุดสรุปเด่นนะครับ ส่วนในชุดสามตัวบนครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวนะครับหนึ่ง สาม หก แปดครับ หนึ่ง สาม หก แปดผมเน้นไปที่เลขหกครับ เน้นที่เลขหกเน้นไปเลขแปดครับดึงเลขหกเลขแปดวางตำแหน่งหลักร้อยครับวางในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับเก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยพิเศษตรงนี้ครับ ในชุดสามตัวบนครับหกวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หก เก้า ห้า หก เก้า เก้า หก ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า แปดวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หก จะได้แปด เก้า ห้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เก้าทั้งหมดในกลุ่มนี้แปดชุดนะครับชุดสามตัวบนชุดตรงๆมีแปดชุดด้วยกันนะครับในแปดชุดนี้ผมสรุปความน่าจะเป็นเน้นไปที่ครับชุดเด่นเน้นไปที่หกเก้าเก้าครับเน้นไปที่หกเก้าเก้านะครับส่วนชุดรองไปที่แปดเก้าห้าครับไปที่แปดเก้าห้านี่คือความน่าจะเป็นครับจากทั้งหมดแปดชุดนะครับเด่นเน้นหกเก้าเก้ารองไปหกแปดเก้าห้าครับจะเป็นส่วนชุดในชุดสองตัวบนครับชุดเด่นไปที่เก้าเก้าครับมาลุ้นกันครับจะเป็นเลขเบิ้ลหรือไม่ครับ ในงวดวันอาทิตย์ครับจะเป็นเก้าเก้าหรือไม่ครับหรือจะเป็นเก้าห้าครับชุดรองครับเก้าห้านะครับนี่คือชุดเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษนะครับในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสรุปชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นสามตัวบนนะครับเน้นไปที่หกเก้าเก้าครับรองไปที่แปดเก้าห้าครับสองตัวบนนะครับเน้นไปที่เก้าเก้ารองเก้าห้าครับมาลุ้นกันครับจะเป็นเลขเบิ้ลหรือไม่ครับจะเป็นเก้าเก้าหรือจะเป็นเก้าห้าหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางชุดสามตัวและสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างงวดล่าสุดออกศูนย์เก้าครับหวยฮานอยพิเศษครับออกศูนย์เก้าครับ หลักสิบคือศูนย์หลักหน่วยคือเก้าครับผมนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสาม สี่ ห้า แปดครับสาม สี่ ห้า แปดนะครับและหลักหน่วยครับจากการนำเลขเก้ามาคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สาม สี่ เก้าครับสอง สาม สี่ เก้านี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยครับ เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษครับหลักสิบสี่ตัวสาม สี่ ห้า แปดครับผมเน้นไปที่ เลขสามนะครับเน้นที่เลขสามและเลขสี่ครับดึงสามกับสี่วางหลักสิบครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม สี่ เก้าครับสอง สาม สี่ เก้าเน้นไปที่ เลขสองครับเน้นที่เลขสองเน้นไปที่เลขเก้าครับดึงเลขสองกับเลขเก้าวาง หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวครับสามกับสี่จับคู่หลักหน่วยสองตัวเด่นครับสองกับเก้าครับ จะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างจับคู่ได้สาม สอง สาม เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สาม เก้า สี่ สองและสี่ เก้าครับสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้นะครับผมเน้นชุดเด่นไปที่สี่ สองครับเน้นที่สี่ สองครับในชุดเด่นครับส่วนชุดรองไปที่สาม เก้าครับ ชุดรองไปที่สาม เก้าครับนี่คือเลขเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษครับในงวดวันที่แปดสิงหาคมนะครับส่วนท่านใดชอบแนวทางเลขเดียวเลขวิ่งครับเลขวิ่งก็เน้นไปที่บนครับไปที่เลขเก้าครับล่างไปที่เลขสองครับเลขจับคู่กันเก้า สอง สอง เก้าอีกชุดหนึ่งครับนี่คือ ข้อมูลแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมในหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยพิเศษครับในงวดประจำวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คำนวณสูตรสรุปเลขเด่นลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบดินทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ